สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับกลับมาพบกันกับจเด็จมือทองนะครับผมนะเป็นไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับนะหน้าช่องของเรานะครับผมนะสวยงามสวยสดงดงามครับคุณผู้ชมครับนะสำหรับทางด้านของคานสดูนะครับผมนะฮะ2แผลโอเวอร์นะครับหน้ากำแพงสุดจัดอย่างนี้เลยนะครับผมนะส่วนคู่อื่นในครอบครัวครับคุณผู้ชมครับก็สดจ๋ามากเลยนะคุณผู้ชมนะครับผมนะยังไงเข้ามาติดตามกันได้ในครอบครัวฟุตบอลของจเด็จมือทองครับเสาร์อาทิตย์ครับคุณผู้ชมครับมีฟุตบอลนะครับผมนะให้ได้รับชมกันเยอะแยะนะครับคุณผู้ชมครับรายการใหญ่ๆเนี่ยเยอะมากครับคุณผู้ชมครับนะฮะเพื่อนๆกันเข้ามาได้ครับคุณผู้ชมครับเปิดแอปพลิเคชันสีเขียว @mt28 อย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับสำหรับในค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชมครับต้องบอกเลยนะครับผมนะว่าฟุตบอลเนี่ยเยอะแยะมากมายหลายรายการครับคุณผู้ชมครับไม่รู้ว่าจะสรรหานะครับผมนะตัวไหนนะครับมาให้ได้ติดตามกันละนะครับผมนะฮะอยากเข้ามาตามแบบชัดเจนครับคุณผู้ชมครับเรียนเชิญได้เลยในครอบครัวฟุตบอลของจเด็จมือทองมีให้ได้ติดตามแน่นอนครับคุณผู้ชมครับส่วนหนึ่งคิงหน้าช่องของจเด็จมือทองในค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชมครับนะฮะจะเป็นรายการไหนไปไม่ได้ครับผมนะศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับผมนะฮะบอกเลยว่าวันนี้หลายคู่นะครับผมนะหลายคู่จริงๆนะคุณผู้ชมครับนะก็จะเริ่มต้นทางด้านของไบรตันนะครับเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมนะฮะแล้วก็สิ้นสุดทางด้านของแอสตันวิลล่านะครับเจอกับอาร์เซนอลนะครับผมนะฮะส่วนในค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชมครับจะเด็ดนะครับผมคิดว่าบอลที่สวยๆเลยนะเอาแบบเข้าตาเลยนะครับคุณผู้ชมครับทั้งการเปิดตัวนะครับทั้งสถิติทั้งอะไรหลายๆอย่างเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับนะฮะ 5 ทุ่มครึ่งนะครับผมนะฮะแอสตันวิลล่าครับคุณผู้ชมครับนะฮะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอาร์เซนอลนะครับบทวิเคราะห์จะเป็นไงมารับฟังกันครับจากสถิติในการเจอกันมาครับคุณผู้ชมครับผมบอกเลยว่าบอลคู่นี้มีการล้างอายแน่นอนนะครับเพราะอะไรครับคุณผู้ชมครับนะอาร์เซนอลพ่ายแอสตันวิลล่านะครับผมนะ2นัดด้วยกันทั้งในบ้านและนอกบ้านครับคุณผู้ชมครับนะล่าสุดเลยนะครับผมนะทั้งในปี 2024 และปี 2023 ครับคุณผู้ชมครับฟอร์มล่าสุดของแอสตันวิลล่าเนี่ยยังเปิดหัวได้สวยนะครับเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับจบสกอร์ 2-1 ก็เกือบเสมอกับเวสต์แฮมในบ้านของเวสต์แฮมเหมือนกันนะนัดนี้นะครับคุณผู้ชมครับนะฮะและนอกนั้นเนี่ยคุณผู้ชมใน pre-season ก็ทำผลงานยังไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่นะครับผมนะโดยรวมครับคุณผู้ชมครับฟอร์มก็ค่อนข้างจะออกทะเลนั่นแหละนะครับหาชัยชนะแทบไม่ค่อยได้เลยนะครับส่วนด้านของอาร์เซนอลเองครับคุณผู้ชมครับผมต้องบอกตรงนี้เลยว่าเปิดหัวได้สวยมากนะครับผมนะเปิดบ้านต้อนรับกับเยือนวูฟแฮมตันนะครับในนัดแรกครับคุณผู้ชมครับทำผลงานได้ดีจบสกอร์ในบ้านได้ดีครับคุณผู้ชมครับในช่วง pre-season นะครับเขาจะไปพ่ายกับทางด้านของลิเวอร์พูลเพียงแค่นัดเดียวนอกนั้นก็ได้ชัยมาหมดนะครับผมเนี่ยสำหรับทางด้านของอาร์เซนอลเรานะครับในเรื่องของความพร้อมของตัวนักเตะครับคุณผู้ชมครับผมมองว่าดูดีทั้งคู่นะครับอาร์เซนอลก็ตัวหลักครับคุณผู้ชมครับเจ้าบ้านก็ตัวหลักนะครับผมนะวันนี้ครับคุณผู้ชมครับทัศนฟุตบอลของจเด็จมือทองนะครับจะเป็นคู่ไหนไปไม่ได้เลยนะครับผมนะขออนุญาตเก็บกระเป๋าเดินทางไปเที่ยวอาร์เซนอลแล้วกันนะครับไม่รู้จะให้ตัวไหนจริงๆนะครับผมแต่อาร์เซนอลก็สวยนะครับผมนะในสายตาของจเด็จครับส่วนตัวซุปเปอร์เนี่ยคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเข้าไปตามดูในครอบครัวได้นะครับว่าเป็นตัวไหนนะครับตื่นเช้ามาขอให้หวานเจี๊ยบกันทุกท่านนะครับคุณผู้ชมครับเจอกันหน้าไลฟ์สดเหมือนเดิมในทุกๆวันครับคุณผู้ชมครับนะในรอบค่ำรอบดึกนะครับผมนะฮะสำหรับวันนี้จเด็จขอลาไปก่อนไว้เจอกันครับสวัสดีครับ